ตอนนี้ เขาผันตัวไปเป็นช่างภาพแทนแล้ว ในปีนี้ ดาราหลายๆท่านมีฉายากันหมด นะครับผมฉายาจากนายเอนเตอร์เทนที่ตั้งให้ กันนภัทรก็มีฉายาเหมือนกันครับผม ให้ชื่อเขาว่ากันอมาตย์คู่แข่งใหญ่อมาตย์ครับผม เขาเปลี่ยนจากการร้องเพลงมาถ่ายภาพค่อนข้างเยอะช่วงนี้ใครติดตามอินสตาแกรมของเขาครับ ใคร follow อินสตาแกรมของเขาอยู่บ้าง กันนภัทรนะฮะ ไม่ได้ถามว่าร้านแล้วเลยหนูครับ ถามว่าตามหรือเปล่า ถ้าตามแล้วช่วยตามผมด้วยสิครับผม หนูสี่แสนหกแล้วทำไมอ่ะ บ้าบอคอแตกกันนภัทรเมื่อปีที่แล้วยังสี่แสนเจ็ดอยู่เลย ฮะ หนูพูดมาเองเหรอห้าแสนกว่า ทานโทษนะพี่อยู่มาสามปียังสี่แสนหกอยู่เลยลูกเอ้ย เอออ่ะเอาเป็นว่านะครับผมหลายคนรอคอยขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่ชายอันสุดที่รักของผม ซึ่งมีโดมจารุวัฒน์หนึ่งในนั้น และก็มีกันนภัทรครับ
คนที่มีรอยยิ้ม มีแววตาสักวัน ด้วยแววตาที่ ก็คงเป็นแค่ฝันดีๆคนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน พร้อมกันว่า ขอ ไม่ต้องรักคนบนโลกใบนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ส่งเสียงหน่อย คนที่รักฉันยังมีโปรดเธอมา ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริง I love you สวัสดีทุกคนด้วยนะผมกันพัฒน์มาแล้วนะจ๊ะ เมื่อมองดูตอนเช้า โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี เบื่อการรอคอย ที่ลืมเวลา และอยู่ในฝันที่มี ขอ มีคนรักคนบนโลกแห่งนี้ มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริง สักที ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับทุกท่าน ขอบคุณมากครับ ท่อนต่อไป พร้อมๆกัน ขอ มีพลัง ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้า ใน จินตนาการให้ฉันรู้จักเธอสักที ขอ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอมา ช่วยบอกใครคนนั้นให้มีความเงียบเหงาเหมือนใจ สักที ขอบคุณมากครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคโอเคโอเค โอเค รู้แล้วว่าวันนี้เขาน่ารักมากเขารู้แล้ว ก่อนออกจากบ้านส่องกระจกก็ก็แอบเขินตัวเองเหมือนกันที่แต่งตัวอย่างนี้มานะ แต่ว่าเพื่อคนที่ผมรักผมทำได้เสมอครับผม วันนี้ครับอยู่ที่งานอะไรเอ่ย New Year Celebration with Pororo นี่ไง Pororo นะครับ ที่นี่ที่ไหนเอ่ย อ๋อนึกว่านึกว่าที่รักนะ The Promenade นะครับวันนี้อยู่กับ กันและก็น้องตั้มนะครับที่ผ่านไป อะไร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  วันนี้ก็ ดีใจมากนะครับไปออกงานกับน้องชายสุดที่รักของผมนะครับน้องตั้ม เดี๋ยวก่อนจะลืมนะครับเมื่อกี้ตั้มถามว่าคำขวัญวันเด็กคืออะไรผมนี่เริ่ม search Google เลยเมื่อกี้นี้ อ้าวเนี่ยลืมแล้วเนี่ย เด็กดีหมั่นเพียร เรียนรู้สู่อนาคตนะครับผมคำขวัญปีนี้ก็อย่าลืมนะฮะเด็กๆทุกคนนะฮะตั้งใจเรียนนะครับผมเป็นเด็กดีและเด็กเก่งเข้าใจไหม นะครับน้องๆคนนี้หลับไปแล้ว คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่สวยมากนะฮะ อย่าไปเชื่อคนบางคนบอกได้พ่อมาอย่าไปเชื่อครับผม น่ารักมากนะครับผม ดูดีนอนยังน่ารักเลยอ่ะ นึกถึงผมสมัยเด็กๆผมก็นอนอย่างนี้แหละนะฮะ แต่ว่าไม่น่ารักขนาดนี้นอนน้ำลายยืดหน่อยนึง เอาล่ะวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงนะครับให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่นะฮะ The Promenade ได้มีความสุขกันนะครับผมเพลงต่อไปเพลงนี้ นะครับเพิ่งผ่านช่วงปีใหม่ไปผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกความสุข เล็กๆบางทีมันผ่านไปเร็วเสมอนะครับผมในใครที่นี้ยังยังไม่มีแฟนบ้างขอเสียงคนยังโสดหน่อยแล้ว เคยป่ะเคยไหมเวลาที่เราแบบ เจอคนเขาจูงมือกันไปเขาดาวด้วยกัน เรารู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจไม่เคยเหรอไม่เคยเหงาเหรอเพราะอะไรอ่ะ เพราะมีพี่การอ่ะ แต่ผมเชื่อมีบางคนที่เคยครับผมนะ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า เวลาที่เราเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาอยู่ข้างหน้าเรา นะครับเดินข้างๆเราเขาเดินจูงมือกันไปห้าสี่สามสอง มันรู้สึกแบบ อยากจะมีสักคนหนึ่งอ่ะ นะครับที่เราไม่ทิ้งตัวลงสู่ที่เขาเหมือนกับเพลงเพลงนี้ และนี่คือเพลงของไอดอลของผมนะฮะพี่แดนวรเวชนะครับผม จะบอกว่า ใครที่ร้องตามได้นะฮะ ช่วยกันร้องด้วย ขอดูมือสวยๆจากทุกคนหน่อยครับผมแฟนคลับน้องตั้งแฟนคลับน้องแดนทุกคนวันนี้ เราสีเดียวกันเนาะ
ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่มากมาย จะมีบ้างไหมสักคนที่มองมาหาฉันกลางโลกที่ไม่มีใครมีฉันคนเดียวที่ต้องคอยอยากอยู่ด้วยกันนับวันจากนี้ไป ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่รอบกาย จะมีบ้างไหมสักคนที่ทำให้เรื่องร้ายฉันกลายเป็นเรื่องที่ยิ้มได้คิดแล้วรู้ชีวิต สบตาที่ไรสดใสได้ทุกที อยากมี ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้นอยากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว อยากทิ้งทั้งตัวหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้จะเป็นจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว จะไม่มามัวนั่งมองเสียเวลาจะเดินทางก็ไม่โปรดอย่าทิ้งตัวลงที่ต่างและจะหยุดพักหัวใจของฉันไว้ แค่ในสายของเธอตลอดไป
ขอให้ทุกคนนะครับเจอความรักที่สวยงามนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอ ได้เจอแน่นอน
ในมุมเล็กๆทุกคนก็มีความต้องการ ยังคงค้นหาและรอเปิดใจดวงเล็กๆให้ไม่ต้องรอวันหนึ่งจะมีกันเป็นยังไงบ้างสองก็สองให้กันได้ทุกที อยาก มี ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้น อยากตกอยู่ใน ทิ้งตัว อยากทิ้งทั้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้จะเป็นจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว จะไม่มามองยังมองเสียเวลาจะเป็นทางก็ไม่รออย่าทิ้งตัวลงที่ต่างและจะอยู่รักหัวใจของฉันไว้ ที่ไม่สายของเธอ ตลอดไป จะมีไว้ใคร ให้ฉันได้ทิ้งตัว
ไหนใครที่อยากจะทิ้งตัวลงที่ตักกันนภัส ขอเสียงกันได้ไหมจ๊ะ อยากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว อยากทิ้งทั้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้จะได้จากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว ทำไมเมื่อมองยังมองให้เสียเวลาจะดึงเธอเข้ามาก่อนและทิ้งตัวลงที่ต่างไม่ใช่ความใจของฉันไว้ จะไม่เป็นสายของเธอ ตลอดไป จะมีอะไรใคร ให้ฉันได้ทิ้งตัว ทิ้งตัวลงที่ต่างพักใจเอาไว้ ทั้งหัวใจ อยากทิ้งตัว
ขอบคุณมากครับผม ขออนุญาตถอดแว่นสักครู่นะ เมื่อวานนะเมื่อวานใครมาดูพี่แก้มกับน้องโดมบ้างครับผมมีใครให้กำลังใจบ้างพี่แก้มป่วยนะฮะก็มีปัญหาเรื่องของการ ออกเสียงนิดหน่อยก็สปิริตมากๆนะได้มีโอกาสมาร้องเพลงก็ถือว่าแบบคือเป็นคนที่สปิริตสูงมากนะครับจริงๆไม่อยากคือเขาไม่อยากบอกคนที่งานว่าเขาร้องไม่ได้ ทั้งที่เขาพูดออกมาเสียงเหมือนเป็ดมาก คือแบบเรารู้แล้วว่าเขาร้องไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาพยายามที่จะมาก็ถือว่าเป็นสปิริตขอเสียงพี่แก้มได้ไหมฮะ แล้ววันนี้ครับ ต้องขอเสียงกับน้องชายผมด้วยเพราะว่าสปิริตเหมือนกันครับเพราะว่าตั้มเองก็บอกเจ็บคอนะฮะแฟนคลับอย่าลืมไปซื้อยาแก้ไอให้ตั้มนะครับผมหลังจากเสร็จงานแล้วนะฮะก็วันนี้ก็สปิริตสูงกันขอเสียงกับตั้มด้วยครับวันนี้เขาตั้งใจมากๆนะครับ เต็มที่ให้กับทุกคนได้มีความสุขนะครับผมวันนี้ เอาล่ะ เพลงต่อไป อยากถามแต่ละคนว่า มีคนที่คุณคิดถึงไหมครับ มีไหม อยากรู้ว่าเวลาที่คุณไม่เจอคนที่คุณคิดถึงนานๆอะไรเงี้ย คุณรู้สึกยังไงบ้าง เหมือนกันครับเหมือนกัน สมมติว่า แฟนคลับน้องตั้มนะครับไม่เห็นตั้ม อัพ ไอ จี นานๆอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าแฟนคลับกันภัทรนะฮะเห็นกันภัทร อัพ ไอ จี จนน่ารำคาญนะครับผม มันก็เป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันแต่ว่าผมเชื่อว่าบางทีการที่เราเห็นแค่รูปเห็นแค่สิ่งต่างๆในโซเชียลที่ทุกคนเห็นกันเนี่ย บางทีมันไม่มันไม่รู้สึกเหมือนกับเราได้เจอตัวจริง นะเพราะว่าพอเราเจอตัวจริงปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยฟินเนี่ยวันนี้โอ้ตั้มน่ารักจังเลย นะครับตั้มน่ารักจังเลยไปไหนครับนักร้องไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหน ไม่ถ้าเราเป็นคนดีเดี๋ยวพี่ให้ไป กลับบ้านแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีโหยมันมากช่วงท้ายอ่ะ โอ้เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีฟีดกันตั้มแบบมันแบบโห รีบกลับไปไหนอ่ะ อ๋อแม่ตามเหรอ ไม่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 เกี่ยวนะครับ ครับไม่เป็นไรครับ อ่ะ พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้ ความคิดถึง อ่า แต่สำหรับผมครับถ้าผมไม่เจอ คนที่ผมรักนานๆนะครับผม มันจะมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งที่ผมอยากจะร้องให้เขาได้ฟัง อย่างเช่นวันนี้นะครับผมที่หลายๆคนไม่ค่อยได้เจอกัน อ่าหลายๆคนไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบปะกัน ก็เลยอยากจะขอมอบเพลงเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับ
อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำ นึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ กลัวการที่เราไกลกัน กลัวว่าใจจะเปลี่ยนผัน ไป
ขอบคุณทุกเสียงที่ในวันนี้นะฮะ ผมอยากให้คุณได้ร้องเพลงนี้ดังๆนะครับผมให้กับคนที่คุณคิดถึงได้รู้ว่า เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหนนะครับผม ไป
ฝน พรำ แววตา ของเธอยังคงติด ตรึงในใจไม่ลืม รักเรา ยังไม่เก่า ลงใช่ไหมหรือการเวลาหมุนไป เปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง มา เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยิ่งไหล ออกมา ขอเสียงคนน่ารักอีกครั้งหนึ่ง อยากเป็นครั้งในยามเช้า กับลมหนาวจับใจสายลมโชยอ่อนพัดพาความรักฉันไป ส่งถึงใจเธอที โอ้ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา แต่การเวลาทำให้ใจของเราเปลี่ยนแปลงไม่ไหวต้องไกลแต่ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ
ขอเสียงกับคนที่คุณคิดถึงหน่อยได้ไหมครับผม ครับวันนี้ที่มา มีความสุขร่วมกันกับผมและก็น้องตั้งในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวตอนท้ายนะครับผมสนุกด้วยกันยาวๆเลยวันนี้ อ้าว
เธอ
ดังๆ
เธอยัง เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา
ขอบคุณมากครับผม เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า เด็กๆเด็กๆเด็กๆอ๋อนี่ก็ยังเด็กอยู่ อืมบอกตัวเองหรือว่าคนอื่นบอกมา บอกตัวเอง เด็กๆจ๋า ง่วงนอนไหมจ๊ะ จริงเหรอ ที่นี่มีใครเป็นสายร็อกบ้างฮะสายร็อก
สายร็อกเหรอ แฟนคลับพี่โน่เหรอ อ่ะสายร็อกเพลงนี้ เหมาะกับพวกคุณมากในเวลาที่เราจะเข้าเพลงอะไรเนี่ยต้องพูดจาให้เข้ากับบรรยากาศของเพลงนั้นๆสายร็อก น้องๆครับรู้จักพี่กันกันปะ พี่กันเป็นสายร็อกนะ เพราะว่าพี่กันน่าร็อกอะ <laughs> นะครับวันนี้ มีเพลงหนึ่งให้กับสายร็อกได้ฟังกัน เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าขึ้นมาเนี่ย ชาวร็อกทุกคนร้องตามได้หมดทุกคนแน่นอน ถ้าไม่เชื่อลองดู
ไม่ต้องบอกฉัน ถึงวันที่เลยผ่าน ไม่ต้องบอกฉันว่าเคยมีใคร คนไหนยังไง จะเผื่อฉันเผลอ บังเอิญฉันถามเธอไป เธอก็ไม่ต้องตอบฉันเลย แต่ฉันคนนี้ ก็มีที่พลาด ฉันว่าชีวิตจะดีจะงามสักเท่าไหร่ ไม่อยากถามมันไม่น่ารู้เท่าไหร่ ไม่ใช่เรื่องจำเป็นของเรา
มาช่วยกันบ้างนะ
วันวานนี้ย้อนมาไม่ได้แต่วันพรุ่งนี้ไม่รู้แต่ฉันพร้อมจะอยู่ฉันพร้อมจะตายเพื่อรักคนเดียวไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมา ขอจงอย่าเป็นกังวล คือคนของเธอและไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารัก ด้วยใจ บอกฉัน ถึงวันที่เลยผ่าน ไม่ต้องบอกฉันว่าเคยมีใครคนไหนยังไง แค่บอกว่ารัก แค่เธอกับฉัน ง่ายๆฉันต้องการแค่ใจ ของเธอ วันพรุ่งนี้ไม่รู้ฉันพร้อมจะอยู่ฉันพร้อมจะตายเพื่อรักคนเดียว
จะผ่านอะไรมา ขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ และไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่ดูแลเธอ จะรักเพียงเธอ และไม่ว่าจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมา ขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ และไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เป็นคนรักเธอ ตลอดไป